Valentina ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier โดยเป็นผู้ชักชวนให้จอห์นวอลเกอร์กลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้งในฐานะของ ยู เอส Agent ก่อนที่เธอจะไปปรากฏตัวอีกครั้งในท้ายเครดิตของ Black Widow โดยเธอคือผู้ที่มอบหมายภารกิจและปั่นหัวให้เยเลนาไปจัดการกับคลินต์บาตัน โดยที่เราก็ไม่ทราบเจตนารมณ์ที่แท้จริงของเธอว่าเธอทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ไม่รู้ว่าเธอต้องการจะส่งเยเลนาไปทำความเข้าใจกับคลินต์บาตัน หรือจริงๆแล้วเธอมองว่าคลินต์บาตันเป็นภัยต่อรัฐบาลจริงๆ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวสองครั้งแรกเป็นเพียงบทบาทเล็กๆเท่านั้น ก่อนที่เธอจะมีบทบาทค่อนข้างสำคัญอีกครั้งในภาพยนตร์ Black Panther Wakanda Forever ซึ่งเผยรายละเอียดให้เราเห็นว่าเธอมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้อำนวยการของหน่วย ซี ไอ เอ และเธอยังเคยเป็นอดีตภรรยาของเอเวอเรตต์ รอสผู้ที่เคยช่วยวากันดาเอาไว้ บทบาทของเธอในภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดเผยให้เห็นว่าเธอมีความต้องการที่จะแย่งชิงไวเบรเนียมมาจากวากันดา และเผยให้เห็นว่าเธอมีวิสัยทัศน์แบบโลกมหาอำนาจที่มองว่าวากันดาเป็นภัยคุกคามมากกว่าที่จะเป็นพันธมิตร บทบาทของเธอจึงคล้ายกับว่าเธอเป็นเสมือนกับนิกฟิวรี่คนใหม่ในแบบที่มีด้านมืดมากกว่า
Look at you. So adorable.